ความเด่น ความดัง ผู้คนต่างนับหน้าถือตา ได้รับความนิยมจากกลุ่มเพื่อน สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่วัยรุ่นต่างใฝ่หา แต่ความเฟี้ยวที่เกิดจากความประมาทจุดจบมันย่อมไม่สวย สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับ เอฟ บี The Series กับเรื่องเพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอน อี พี ที่ เจ็ด ตอนคืนแหกกฎ หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทาง ทั้ง fanpage Facebook และ Instagram ณ โรงเรียนแห่งหนึ่งที่กำลังจะจัดงานเปิดโลกกิจกรรมหนุ่มสาวต่างหาชมรมที่ใฝ่ฝัน และผู้บริหารชมรมก็งัดไม้เด็ดของแต่ละองค์กรเพื่อมาโชว์พาวให้นักเรียนเข้าร่วมชมรมนั้น แน่นอนการจัดห้องก็เป็นส่วนหนึ่ง ในงานนี้นาวผู้เป็นรุ่นน้องที่คลั่งไคล้รุ่นพี่ที่มีชื่อว่าพี่เจเขาเลยมาช่วยรุ่นพี่ในการจัดห้อง ถึงแม้ตอนนี้มันสี่ทุ่มกว่าผิดกฎโรงเรียนที่จะเข้าไปทำกิจกรรม แต่ด้วยรุ่นพี่ที่นับถือ เขาก็พร้อมที่จะแหกกฎแต่ยามเฝ้าโรงเรียนดุมากอย่างกับล็อกไวเลอร์ เด็กเวรนี่นี่ไม่ใช่เวลาทำกิจกรรมห้ามเข้าไปในโรงเรียน ถ้ายังฝืนงี่เง่าเดี๋ยวตีให้ขาหักเลย แต่นาวใช้จังหวะที่ยามคนนั้นรับโทรศัพท์ใส่ตีนหมาวิ่งฝ่าไป ยามที่เดินขาเปก็ไม่สามารถไล่ตามได้ ได้แต่โมโห จับได้จะฟาดให้หนักและแล้ว วันเปิดโลกกิจกรรมก็ได้มาถึง มีชมรมมากมายทั้ง bike club คนรักจักรยาน ชมรมดนตรีร็อกเป็นต้น แต่มีชมรมเดียวที่นาวสนใจ นั่นก็คือชมรม Crossword Game เพราะว่าชมรมนี้มีประธานเป็นอดีตแชมป์ระดับประเทศ ซึ่งก็คือพี่เจ เป็นพี่ที่นาวนับว่าเป็นไอดอลคนหนึ่ง นาวรู้จักพี่เจได้จากพี่นนท์พี่ชายแท้ๆของตน พี่นนท์และพี่เจสนิทกันมาก และนนท์ก็อยู่ในชมรมนี้ด้วย เพราะว่าเจลากตัวมา และยังมีอีกสองสาว นั่นก็คือปรางและเข็ม นาวเมื่อมาถึงก็ทักทายพี่ๆ และได้ชักชวนพี่เจไปดูสาวๆ ในชมรม cover dance พวกเขาเต้นแบบโคตรเท่เลยนะพี่ พวกเขาทั้งห้าเมื่อได้ดูชมรมอื่นที่อลังการสุดยอดเฟี้ยวฟ้าวเมื่อกลับมาดูชมรมตัวเองแทบไม่มีคนเข้า เจที่เป็นประธานก็โมโหทำไมวะชมรมอื่นมีเป็นร้อยชมรมกูมีแค่ห้าคน นนท์ก็พูดตามตรง ให้ทำไงได้วะก็ crossword มันเชย เจก็สวนกลับถ้าเชยมึงเข้าทำไม นนท์ก็ตอบมึงลากกูมาเองนะ แต่เจก็ยังต้องหาวิธี มีแค่ห้าคนเขาไม่ยอมให้ชมรมเขาต้องจบในปีนี้เพราะเขาต้องหาสมาชิกเพิ่ม เข็มก็ยกมือขึ้น อาสาว่าจะช่วยจัดห้องให้เฟี้ยวฟ้าวใครเดินผ่านรับรองต้องสนใจเข้ามาในชมรมนี้แน่นอน พวกเขาทั้งห้าร่วมมือกันในการตกแต่งห้องเรียน แต่นี่มันก็ดึกมากแล้ว ยามเลยมาตามให้กลับบ้านได้แล้วค่ำมืดดึกดื่นกลับไปกินนมที่บ้านไป ถึงแม้เจจะขอร้องยามก็ไม่สน เข็มก็ไปช่วยเกลี้ยกล่อมกับยาม แต่กลับโดนสะบัดจนหัวฟาดพื้น เจผู้เป็นประธานทนไม่ไหวเลยด่ามันว่าไอ้เป๋ยามก็ขึ้นเสียง ถ้ายังเห็นพวกเองอยู่กูฟาดไม่นับแน่นาวเด็กน้อยก็ได้แต่ซ่อนแอบเนื่องจากวันก่อนเขาเพิ่งมีเรื่องกับยามแอบเข้ามาในโรงเรียน แต่ดีที่ยามไม่เห็นเข้า และยามก็จะเดินจากไป ถึงแม้ยามจะดุมากแค่ไหน ใครจะไปสนไอ้เปอย่างนั้นทำอะไรพวกเราได้ พวกเขาได้ลงมือกันจัดห้องอย่างสวยงาม จนเวลาล่วงเลยมาถึงตีสองจัดห้องไปนินทายามไป นนท์เขาก็พูดว่ายามคนนั้นเขาดุเนื่องจากเมื่อก่อนเขาเป็นทหารทหารเนี่ยเลวเหมือนกันทุกคนหรือเปล่านาวก็ช่วยเติมสีตีไข่คนแบบนั้นไม่เรียกว่าทหารหรอกหน้าโหดอย่างฆาตกรเหมือนฆาตกรโรคจิตพี่เจการนินทาผู้อื่นยอมทำให้มีความสุขเสมอแต่เมื่อจัดห้องเสร็จจะกลับบ้านยังไงล่ะทีนี้ยามเฝ้าประตูโรงเรียนอยู่แถมกำลังนั่งลับมีดอย่างโหดกระดกเหล้าขาวอย่างเมามันแต่ไม่ใช่แค่พวกเขาที่ทำกิจกรรมจนดึกดื่นเด็กสองคนกำลังจะขอตัวกลับบ้านพวกเขาจัดห้องชมรมเหมือนกันแต่ไปชมรมอื่นเมื่อยามจับได้ก็ตบหน้าไปคนละทีอย่างแรงและยามก็ลากเด็กสองคนนั้นไปในมุมมืดพวกเขาทั้งห้ากลัวมากใครจะไปยอมโดนตบฟรีๆแถมยามยังลากเด็กไปไหนไม่รู้เจก็โชว์ภาวะความเป็นผู้นำเสนอไอเดียว่านอนค้างกันที่ตรงนี้เลยยังไงพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นตั้งแต่เช้าและจะไปอยู่ที่ไหนล่ะเจเขาก็มีไอเดียต่อว่าไปอยู่ที่สระว่ายน้ำโรงเรียนไงมันปิดปรับปรุงอยู่ยามขาเป๋คงเดินไม่ถึงนั่นหรอกหนุ่มสาวทั้งห้าก็ช่วยกันปีนกำแพงเพื่อไปอยู่ที่สระน้ำสาวๆก็ขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนเข็มและปรางก็ได้พูดคุยกันเข็มเห็นได้ชัดเจนว่าพี่เจแอบชอบปรางแต่ปรางไม่ชอบพี่เจเข็มได้กล่าวถ้าปรางไม่เอาฉันจะเอาพี่เจนะที่ฉันเข้ามาในชมรมนี้ก็เพราะหวังประธานชมรมนี่แหละและเข็มยังรู้ดีว่าปรางแอบชอบพี่นนท์อยู่มองตาเป็นมันแต่นนท์มีอุปนิสัยเงียบขรึมไม่ค่อยพูดจากับใครนั่งเล่นมือถืออยู่คนเดียวนาวผู้เป็นน้องชายเลยมาขอมือถือขอกระเป๋าตังค์ด้วยก็เพราะว่าพี่เจกำลังรอผลักตัวเขาลงสระน้ำและการละเล่นสระน้ำในยามวิกาลของเด็กห้าคนก็ได้เริ่มต้นขึ้นทุกอย่างต่างเฮฮาและสนุกสนานในยามวิกาลเสียงดังโวกเวกโวยวายไม่กลัวยามด้วยซ้ำและนนท์ก็ได้เริ่มต้นการนินทายามเขาได้ยินเรื่องนี้มาจากรุ่นพี่ว่ามีเด็กสองคนแอบดูดบุหรี่กันในห้องน้ำและยามจับได้มันพังประตูเข้ามาเด็กนักเรียนสองคนนั้นทิ้งก้นบุหรี่เอาไว้ในชักโครกเพื่อจะทำลายหลักฐานแต่ไม่ทันตายามไวพอที่จะเห็นและสั่งให้รุ่นพี่หยิบก้นบุหรี่ขึ้นมาและยามก็ได้เอาก้นบุหรี่นั้นยัดปากพวกมันชอบดูดนักใช่ไหมงั้นเอาไปแดกเลยละกันพี่เจก็เล่าต่อที่มันโหดแบบนี้ก็เพราะว่ามันโกรธนักเรียนมากเพราะว่าในคืนหนึ่งมีนักเรียนที่เป็นแฟนกันมาแอบสแครในโรงเรียนและยามก็จับได้มันพยายามวิ่งหนียามก็ไล่ตามจนเกิดการต่อสู้และเด็กก็ได้ผลักตัวยามตกบันไดจนมันขาหักและเป๋ถึงปัจจุบันมันโกรธเด็กมากใครที่ทำผิดกฎมันลงโทษไม่เว้นหน้าแน่ยามมันโหดขนาดนั้นและถ้าจับได้ว่าพวกเราแอบมาเล่นน้ำจะโดนขนาดไหนแต่ใครจะไปสนล่ะชีวิตวัยรุ่นมันต้องเฟี้ยวไว้ก่อนและเจประธานชมรมก็ได้โชว์พาวกระโดดจากที่สูงโดยที่ไม่สนใจว่าที่ตนเองกำลังจะโดดมันเป็นที่ก่อสร้างที่ยังไม่แข็งแรงด้านบนก็ยังมีอุปกรณ์ช่างใต้น้ำก็ยังมีตะปูอยู่เขาไม่ทันสังเกตและถ้าพลาดมีหวังเลือดอาบแน่แต่ก็ไม่มีใครสังเกตเห็นเจเป็นคนประเดิมเปิดงานเป็นคนแรกหลังจากนั้นก็บังคับให้เข็มโดดเห็นผู้หญิงเสียวด้วยความหวาดกลัวมันสะใจดีน่าสนุกดีออกแต่นาวผู้เป็นน้องเล็กว่ายน้ำไม่เก่งเหมือนพี่ๆเขาเลยอยากแกล้งพี่ๆเล่นบ้างโดยการเปิดไฟที่สระว่ายน้ำให้พี่ๆตกใจเล่นทันทีที่เข็มโดดลงไป นาวก็เปิดสวิตช์ไฟทันทีจังหวะนั้นเหล็กที่พวกเขายืนอยู่มันโคลงเคลงทำให้เครื่องมือช่างที่อยู่ด้านบนตกลงมาเฉียดหัวเข็มเพียงนิดเดียวเท่านั้นเกือบตายไปเลยไหมล่ะและความซวยก็ได้มาเยือนเนื่องจากยามได้มาตามตัวพวกเขาแล้วต้องรีบวิ่งหนีแต่ยามก็ตามรอยมาได้จากน้ำที่เปียกอยู่ตามพื้นนนท์เลยมีไอเดียที่จะแยกกันซ่อนในตู้ล็อกเกอร์แต่ยามก็ฉลาดพอที่จะเดาทางได้มันเปิดประตูล็อกเกอร์ทีละช่องทีละช่องและคนแรกที่มันเจอนั่นก็คือเข็มเข็มเลยโดนลากตัวไปเพื่อนๆทั้งสามก็ต่างกังวลเข็มจะโดนอะไรบ้างผู้หญิงคนเดียวจะไปสู้ยามตัวใหญ่ได้ยังไงพวกเขาสามคนรวมหัวกันเจมีไอเดียที่จะกลับบ้านยามเขาเป็นเจ้าหน้าที่คงไม่ทำอะไรร้ายแรงหรอกแต่นนท์ไม่ยอมให้น้องของเขาตกอยู่ในอันตรายเข็มและนาวไม่รู้อยู่ไหนเขาต้องตามหาตัวให้เจอมึงก็เป็นพี่จะทิ้งน้องได้ยังไงปรางก็ได้เอะใจเราไปดูที่สระก่อนไหมนาวอาจจะอยู่แถวนั้นข้าวของของพวกเราก็อยู่ตรงนั้นด้วยเข็มอาจจะหนีแล้วไปที่นั่นเพื่อรอพวกเราก็เป็นได้นะและเมื่อพวกเขาไปถึงที่สระน้ำก็ต้องเจอกับภาพที่น่าตกใจยามกลายเป็นศพไปแล้วจากเศษเหล็กที่ทิ่มแทงร่างกายเขาและชายที่พวกเขาเห็นเมื่อกี้นั้นใครกันล่ะคนหรือผีด้วยความตกใจพวกเขาทั้งสามรีบวิ่งหนีออกไปจากโรงเรียนแต่ประตูมันล็อกไว้อยู่กุญแจก็ต้องอยู่ที่ยามความกลัวจนสุดขีดทำให้พวกเขาคิดอะไรไม่ออกแต่นนท์ที่มีสติมากพอฝ่ายให้เจดูแลน้องปรางด้วยรีบปีนกำแพงออกไปกลับบ้านไม่ก็หาคนมาช่วยเขาต้องหาตัวน้องให้เจอรวมถึงเข็มด้วยเราสัญญานะปรางจะช่วยเข็มให้ได้นนท์จะไปคนเดียวแต่ปรางเขาก็เป็นห่วงเพื่อนและก็เป็นห่วงพี่นนท์เลยอาสาไปด้วยอีกคนเจก็พูดว่าพวกมึงเป็นบ้าไปแล้วหรอพวกมึงก็เห็นนี่ว่าเข็มโดนลากตัวไปคนหรือผีก็ยังไม่รู้เลยที่ลากไปนั่นกลับบ้านกันดีกว่าอยู่ตรงนี้ก็ตายกันพอดีนนท์เลยฉุนขาดมึงเป็นบ้าอะไรของมึงเนี่ยนาวมันเป็นน้องกูและมันก็ยังเคารพมึงมากด้วยมึงจะทิ้งน้องไว้อย่างนี้หรอถ้าพวกกูบ้าคนที่บ้าที่สุดก็คือมึงที่ชวนพวกกูเล่นน้ำเจก็สวนกลับใช่กูชวนแต่มึงก็เสือกมาเล่นกับกูเองนนท์ก็ตอบว่าใช่กูเสือกที่จะอยู่กับมึงแต่ครั้งนี้กูก็เสือกที่จะอยู่ต่อถ้ามึงกลัวมึงก็กลับบ้านไปเลยแต่เจก็กลัวที่ต้องกลับบ้านคนเดียวและต้องมากับเพื่อนๆอีกสองคนเพื่อมาหาตัวเข็มและนาวให้เจอถึงจะไม่ชอบใจมากนักแต่การอยู่คนเดียวมันว้าเหวพวกเขาทั้งสามได้เดินตามหาตัวน้องในยามวิกาลพร้อมไฟฉายแค่อันเดียวเดินตามรอยน้ำไปเพราะคิดว่าอาจจะเป็นรอยเท้าของเพื่อนๆเดินไปจนถึงห้องหนึ่งพวกเขาเข้าไปในนั้นและเสียงฝีเท้าของคนลากขาก็ได้ดังขึ้นนั่นต้องเป็นฝีเท้าของยามแน่ๆพวกเขารีบปิดไฟแอบซ่อนอยู่หลังประตูเพราะยามกำลังอยู่หน้าห้องพวกเขาเห็นได้ชัดเจนจากเงาสะท้อนที่กระจกความกลัวผีสุดขีดทำให้เจอยากจะกลับบ้านเลยบอกกับนนท์ว่าน้องมึงอาจจะตายหาไปแล้วก็ได้รีบกลับกันเถอะแต่นนท์ก็บอกให้มันอยู่ปากน้องกูทั้งคนกูไม่ยอมให้ตายเด็ดขาดถึงตายกูก็จะหาน้องกูให้เจอการถกเถียงของเพื่อนสนิทนนท์ถึงพูดไม่เก่งแต่หมัดหนักต่อยหน้าเจไปป๊าบหนึ่งและไล่ให้เจกลับบ้านไป อยู่ไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นมีแต่ปากเสียพาซวยและเจก็ได้เดินแยกจากเพื่อนนนท์ก็เดินตามหาตัวน้องต่อจนไปเจอที่โรงอาหารได้เห็นเงาคนเดินแวบๆอยู่ตรงนั้นนนท์เลยจะไปดูเพื่อความแน่ใจแต่ปางเธอก็กลัวและถ้าเงาเมื่อกี้ไม่ใช่ของนาวล่ะจะเป็นยังไงแต่ถึงกระนั้นรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองเพื่อชีวิตน้องพวกเขาทั้งสองเลยเดินไปดูที่โรงอาหารตัดภาพมาที่เจกันบ้างเจได้ไปเจอกับเข็มที่นั่งร้องไห้อยู่เมื่อเข้าใกล้ตัวเข็มเท่านั้นแหละยามก็ได้มาจับมือเขาและเจก็ได้ชิบหายไปเรียบร้อยในส่วนของนนท์และปรางพวกเขาทั้งคู่ได้มาที่โรงอาหารพยายามมองหาและเรียกหานาวแต่คนที่มาไม่ใช่นาวกลับเป็นยามพวกเขาได้แต่ซ่อนแอบอยู่เงียบๆจนยามเดินผ่านไปแต่นาวก็ต้องตกใจเมื่อได้เห็นเข็มและเจในสภาพที่กลายเป็นผีไปแล้วจ้องมองพวกเขาอยู่ถึงแม้จะเป็นเพื่อนแต่ได้กลายเป็นผีไปแล้วใครจะไปกล้าคุยพวกเขาทั้งคู่เลยรีบวิ่งหนีโดยไม่คิดชีวิตไม่สนใจเส้นทางเท้าพาไปไหนก็ไปนั่นจนไปเจอกับห้องห้องหนึ่งซึ่งใกล้กับสระว่ายน้ำและเสียงร้องไห้ก็ได้ดังสะอื้นขึ้นมาดังขึ้นมาเป็นเสียงร้องไห้ของผู้ชายนนท์มั่นใจว่าเสียงสะอื้นนั่นเป็นของนาวเขาเลยตามเสียงนั้นไปเมื่อตามไปเรื่อยๆยามก็เดินตามมาจากด้านหลังพวกเขาต้องพังประตูเข้าไปเพื่อไปหลบซ่อนในห้องนั้นห้องที่มีนาวอยู่เมื่อพังประตูเข้ามาได้ก็ได้เห็นสภาพของนาวที่นั่งก้มหน้าพนมมืออยู่ร้องไห้โอดครวญขออโหสิจากพี่ๆทุกคนนนท์ก็บอกกับน้องว่าตนยังไม่ตายแต่นาวไม่ได้ยินเสียงนั้นนาวเห็นแค่น้ำตรงพื้นเท่านั้นเหตุเพราะว่าการที่เขาเปิดไฟที่สระน้ำในจังหวะเดียวกันที่พี่เข็มโดดลงมาทำให้ปลั๊กไฟตกลงไปในสระน้ำและพี่ๆทุกคนที่อยู่ในน้ำก็โดนช็อตตายกันหมดนาวได้แต่ยืนสตันเห็นศพพี่ๆลอยอยู่เหนือน้ำเขาไม่รู้จะทำยังไงได้แต่ยืนอึ้งอยู่อย่างนั้นและยามก็ได้มาเห็นก่อนที่ยามจะมาไล่ตัวเขาจนพลาดเดินชนเหล็กทิ่มแทงตัวเขาจนตายสรุปก็คือนาวเป็นฆาตกรที่ฆ่าศพทั้งห้าคนทั้งพี่ๆแล้วก็ยามเขาหวาดกลัวถึงแม้จะไม่ได้ตั้งใจแต่ทุกอย่างเกิดจากความประมาทของเขาและผีทั้งห้าคนนั้นก็ไม่รู้สึกตัวเลยว่าตนนั้นตายไปแล้วจนผียามได้มาบอกว่าพวกเองตายในสระน้ำและ อี พี นี้ก็ได้จบลงเป็นยังไงบ้างครับสำหรับโรงเรียนนี้เช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กำลังใจกับเราด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ